แล้วจุดเปลี่ยนนี่เป็นตรงบล็อกของทางโซโลมอนล่ะค่ะได้ไปสามแต้มติดเกมเปลี่ยนเลยนะคะ
ใช่ครับลามิน่าเสิร์ฟก่อนครับในเซตที่สาม ไหลหลังยาวมาครับเจนที่พิทุยแล้วก็เป็นทางด้าน Vietnam ขึ้นนำก่อนนะครับ ชินุควินครับจะเป็นคนเสิร์ฟเล่น power jump เสิร์ฟมาเลยนะครับ ลูกนี้นะบอลโค้งดีครับแต่ว่า ไปโค้งลงช้านิดนึงครับ
ก็พยายามที่จะตีอัดละค่ะแต่ว่าบอลนี่ออกหลังไปนิดนึงค่ะวิทินุควิน
ต้องระวังทางด้านของโซโลมอนนะครับทางด้านของ Vietnam เบเลนเสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่นะครับยกมาที่ฟานที่เวทอันบิดมุมตรง defend ไม่ได้ฟิลิปปินส์ counter attack ติดบล็อกครับ นี่หนึ่งคนที่ต้องชมของ Vietnam ก็คือลิเบโร่อย่างในด้านของเลอที่ทันเลียนนะครับ อ่ะเอาละครับลดมาแบบนี้รออยู่แล้วครับทางด้านของลี บอลแรกรับยากนิดนึงนะครับแต่ว่าโซโลมอนตามมาเคลียร์ลูกนี้ก็ touch ออกไปอีกครับก็ขึ้นนำสิบหกต่อสิบสามนะครับทางด้านของฟิลิปปินส์ครับ เอเวนเจลินนลินซุกครับ เป็นคนที่เสิร์ฟดีเหมือนกันนะแม่นใช้ได้ครับ แต่ดูฝั่งนี้ครับต้องใช้วิธีนี้แหละครับตีตรงๆไม่ได้ต้องตีอัดเลยครับ ตี touch block ครับ มาอีกทีคราวนี้เอาให้อยู่แล้วงัดไม่ขึ้นแล้วเลยครับสิบแปดเท่ากันครับ ยี่สิบเอ็ดเท่ากันครับเจนนี่พิทูเสิร์ฟ และมีหน้าให้มาโซโลมอนครับยังติดบล็อก ข้ามมาทางด้านของอลินซุกบ้างคราวนี้บล็อกจมเลยครับโดนที่ส่วนครับขึ้นพร้อมๆกับ
โอ้นี่ก็ให้บอลดีมากเลยนะคะลามิน่า
ลงมาเสิร์ฟพลามิน่า บอลแรก Vietnam ไม่ดีไหลหลังมาบ้าง โซโลมอนครับตียืดมาครับบอลแรกไม่ดีครับ ลองซื้อเกมรับก่อนนะครับทางด้านของ Vietnam
โอ้ย
อ้าวฟิลิปปินส์มีพลาดครับ มาครับจะมาไหมครับ และลูกนี้เหมือนจะตีหลุดไปเองครับวีที่นูควิน
ยี่สิบเก้าเท่ากัน
เบเลนเสิร์ฟครับ เอาละครับเซตสั้นๆมาแบบตีฝังยัดไปเลยครับ ทางด้านของโดดที่ส่วน
นี่ค่ะบอลแรกเข้าค่ะวิ่งมาไหลยาวแล้วก็เข้ามาแทรกตรงกลางนะคะโดนที่ส่วน เป็น set point อีกครั้งหนึ่งค่ะ Vietnam
อืมลูกนี้
โอ้โห ลูกนี้
เรียบร้อยจนได้ครับแหมพยายามอยู่หลายครั้งแล้วเล่นปลายเซตก็กลายเป็น Vietnam ครับชนะไป สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ในเซตที่สามนะครับขึ้นนำ
ช่องวัน สามสิบเอ็ด ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล SEA V.League สัปดาห์สุดท้าย ประเภททีมหญิง นัดสุดท้าย นักตบลูกยางสาวไทยจะย้ำชัยอีกครั้งได้หรือไม่ ห้ามพลาด ทีมชาติฟิลิปปินส์ลงสนามเป็นคู่แรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย และรับชมต่อเนื่อง ทีมชาติไทยลงสนามเป็นคู่ที่สอง พบกับทีมชาติ Vietnam ตามลุ้นตามเชียร์ไปพร้อมๆกันทุกแมตช์ผ่านการถ่ายทอดสดทางทีวี ช่องวัน สามสิบเอ็ด และออนไลน์ ทางแอปพลิเคชัน oneD เริ่มคู่แรกเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที
ดูออนไลน์ที่เดียวทางแอป oneD.
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.